ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับที่เห็นอยู่นี่เป็นสภาพคลื่นลมแรงที่ซัดกระหน่ำชายฝั่งในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลท่าบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลานะครับบ้านบางหลังที่อยู่ติดริมทะเลนี่ห้องน้ำห้องครัวคลื่นซัดหายไปเลยครับเละเลยขอเอาไปนะครับถ้าจะแหลงตรงๆไม่รู้จะกินจะขี้กันยังไงแล้วครับเรื่องนอนไม่ต้องแหลงครับมันไม่ได้หลับมาหลายวันแล้วครับเป็นแบบนี้ทั้ง 6 อำเภอชายฝั่งของจังหวัดสงขลาตั้งแต่ระโนดสทิงพระสิงหานครเมืองจะนะเทพาหนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่พื้นที่นะครับบ้านไหนอยู่ติดริมเลก็หนักหน่อยอย่างในภาพนี่แหละครับ
เรารีบเข้ามาครับขณะนี้เรากำลัง ห้องน้ำกับห้องครัว
ล่าสุดในวันนี้ครับทางพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ 2 ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายและเยี่ยมชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและมอบถุงยางชีพจำนวน 50 ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านดูสีหน้าชาวบ้านนี่พอยิ้มได้บ้างหลังจากที่ยิ้มไม่ออกบอกใครไม่ได้มาหลายวันแล้วครับ ไม่ใช่จะมาเยี่ยมเฉยๆนะครับเพราะว่าทัพเรือภาคที่ 2 ได้ส่งกำลังพลน้องๆพี่ๆทหารจำนวน 40 นายลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านโดยบรรจุกระสอบทรายทำบิ๊กแบ็กเป็นแนวกั้นคลื่นกัดเซาะจุดที่ถูกคลื่นซัดเสียหายหนักๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คลื่นซัดกัดเซาะเสียหายไปมากกว่านี้ นี่ครับพี่ๆน้องๆทหารลูกหลานของชาวบ้านนี่แหละครับที่ไปช่วยกันทำบิ๊กแบ็กกั้นคลื่นท่ามกลางคลื่นแรงแดดเปรี้ยงๆแบบนี้แหละครับร้อนก็ร้อนคลื่นก็แรงไม่ต้องแหลงไหลเลยครับไอ้ที่เอาทรายใส่สอบก็ใส่ไปไอ้ที่ลากไม้ก็ลากไปไอ้ที่ต่อก็ต่อกันไปไอ้ที่แหลงๆว่ามีทหารไว้ทำไมเยอะแยะเปลืองงบมาแลครับมาแลมาแลที่นี่เลยถ้าไม่ช่วยอะไรแล้วก็ช่วยอยู่เฉยๆไม่ต้องแหลงไหลได้ไหมครับทหารเขาจะช่วยชาวบ้านเห็นไหม
ครับพอได้รับการร้องขอเราก็รีบมาทันทีครับ ทหารเรือจากทัพเรือภาคที่2เราไม่นิ่ง